ครับผม กับผมหยอยน้อย Channel วันนี้ หลังจากเฮามื้อวาน ได้ลงมากรุงเทพฯ แล้ว ได้สิเฮ็ดหมกหม้อกิน หลังจาก เฮาได้ไปหาปลาค่อนเนาะ หาก็ได้เฮ็ดได้ครับ แกะมันแช่แข็งมา นี่ครับ กำลังโคเกล็ดอยู่ นี่ ไป เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งว่าเฮาจะไป เฮ็ดหมกหม้อกินครับผม นี่ครับ สูตรหนุ่มภูไทครับ เฮาสิหมกหม้อปลาเนาะ เตรียมไว้ละ อันนี้ก็จะมี ตะไคร้ซอยตำเด้อ อันนี้สูตรหนุ่มภูไทสิตำเอา แล้วก็กระชาย แล้วก็มี ใบไอ้ อันเนี้ยใบมะกรูดตำ แล้วก็เฮาก็มีใบเสื้ออีกต่างหากนะ เฮาเตรียมไว้ อันนี้ที่ตำเรียบร้อยแล้ว เฮาเตรียมปลาไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาสิเอา ในเมื่อเฮาตำเรียบร้อย เฮาเนี่ย สิหมกหม้อครับ สิเฮ็ดหมกหม้อกินมื้อนี้ หลังจากได้ปลาค่อนมาเนาะ สูตรหนุ่มภูไท นี่เลย สูตรไผสูตรมัน ไผมักแนวเลยก็จัดเลยครับ มักเผ็ด มักบ่เผ็ด มาคิดรอเสื้อทีหลังก็ได้ หรือสิตำพร้อมกับอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้หนุ่มภูไทสิเสื้อนี่ เพราะว่าหนุ่มภูไทมักกินพริกหลอนะ แต่สิเสื้อทีหลัง มันก็สิมีกลิ่นแหน่สักหน่อยหนึ่ง คนเข้าไป คนเข้าไป บ่มีเพิ่นเลยหลายเด้อ ของหนุ่มภูไทนะ เฮ็ดหมกหม้อกินนะ ถ้าเพิ่นมีสูตรเลิกๆ อะ บอกมาได้เด้อครับ สิลอง หนุ่มภูไทก็สิลองเฮ็ดกินเบิ่งคือเดียว อันนี้คือสูตรหนุ่มภูไทซื่อดอก หนุ่มภูไทก็เฮ็ดไป ตามสูตรเจ้าของนะ เจ้าของเฮ็ดแนวนี้ การเฮ็ดอาหารมันก็บ่มีสูตรหรอกวะ พูดถึงอะ อยากเสิร์ฟหยังก็เสิร์ฟไปโลดเนาะ <laughs> เพิ่นมักเค็มก็เสิร์ฟหลาย เพิ่นบ่มักเค็มก็เสิร์ฟน้อย อันนี้มันหนุ่มภูไทก็ประมาณสักซ้อน ไอ้บวงใหญ่ๆ นี่สักหน่อย เพราะปลามันหลายนะ ก็จริงๆ น้ำปลาแดกมันก็ บ่ต้องเสิร์ฟก็ได้นะ แต่หนุ่มภูไทสิมักนะ เอาสักซ้อนหนึ่งเนาะ พอได้ พอแล้ว เอา เท่านี้ละ หนุ่มภูไทเท่านี้ละ สิเสิร์ฟก็เสิร์ฟเด้อ บ่เสิร์ฟก็ถนัด เอาตามที่ถนัดครับ แล้วก็ เดี๋ยววะ <laughs> เสิร์ฟละ นี่ ผงนัวก็แล้วแต่คนมัก เอาส่ำนี้ละ เอา <laughs> โคกับหก เพื่อสิเข้าครัวได้เทื่อละแต่ละเทื่อ เนาะ สักหน่อยนี่ พอมีกลิ่น จริงๆ บ่ต้องใส่เลยครับ อันเนี้ย หนุ่มผู้ไทอยากใส่ซื่อ ข้นบาดนี้ อันนี้คือสิหมกหม้อของหนุ่มผู้ไทครับ ปลาค่อนเนาะ ถ้าตัวใหญ่กะ เฮาก็หั่นบางเอา เดี๋ยวมันเข้าเครื่องเนี่ย มันเพิ่นมีสูตรกะมาบอกมากล่าวเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ หนุ่มผู้ไทเฮ็ด เธอเบิ่งเลย ครับ โอ้ นี่ครับผม หมกหม้อ เบิ่งเด้อ มันเพิ่มมักน้ำหลายก็เสื้อหลาย มักน้ำน้อยก็เสื้อน้อย แต่ว่าผู้ไทยเยอะใดน้ำต้องลองกันนะ ก็เลยเสื้อน้ำเนี่ยสักหน่อย ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ชิมแล้วก็เอาผักลงอีกเทื่อนึง ครับผม แล้วแล้ว มื้อนี้เฮาสิมากินข้าว แต่ว่าอันบ่ได้ถ่ายให้กินเบิ่ง มื้อนี้มันอุปกรณ์บ่พร้อมครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามหยอยน้อย Channel ครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้กินให้เบิ่งได้มื้อนี้ ให้เบิ่งซื่อๆ ว่า <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวกินให้เบิ่งครับผม ไปละ บ๊ายบาย